เอาละครับ Final สิบหก ใกล้จะจบแล้ว เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เกมนี้แบบฉากอลังการมากเลยนะ เอาละ ไปกันได้เลย เรื่องราวคงไม่ต้อง ฟังฮะ เรื่องมันยาว เอาเป็นว่ามาดูฉากการต่อสู้สุดแสนอลังการเท่านั้นก็พอ โอ้ แถวนี้มันเน่า มัน กินไม่ดีเอาซะเลย ตัดไป พลังฟีนิกซ์ เผาผลาญกิกี้โอ้ย งำ เอาตายหมดแล้วโถ่เอ้ย ยังไม่ทันทำอะไร มีแต่กิกี้ทั้งนั้นกิกี้ตัวใหญ่ ตีเต่า ทำเต่าทำไม โอ้ โอ้ย พลังบาฮามุดที่ใช้ยากจริงๆ ไป พลัง กาลูดอ ดึงคอเต่า พลัง ลูกเพลิง พลัง ปีกฟินิกซ์ปาดแปรด อืม พลังโอ้ย โอ้ตัวตาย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 พลัง ดาวเทียมสะท้อย พลังน้ำแข็ง โอ้เต่าแข็งมาก โอ้ โอ้โห โอ้ อืม พลังมังกรมาหมดโอ้ย ระวังเต่า เต่าหมุน ว่าตัวเองเป็นเต่ามาริโอหรือไง พลังดึงคอเต่า อืม พลังปาด พลังเพลิง แตก โอ้ยเทกระดาว ต่อด้วยไฟโอ้ยเต่าแข็งนะวะ ตีจนเหนื่อย ตีจนเหนื่อย พลัง ตายทีเถอะ โอ้มาอีกตัว หัว พลัง เฮ้ยไม่ว่าเต่าจะมากี่ตัวแต่ฉันจะฆ่าแกให้หมดให้ดู ดึง อืม ตายเหอะโอเค โอ้ เพื่ออะไรโอ้โหลมแรงแสบตาแสบจมูก อืม เพื่ออะไร โอเค ไปกันต่อนะฮะ เสียเวลากับเต่า โอ้ ไม่รู้ว่าจะมีของดีอะไรเปล่า ตาย อืม อืม อืมปาด ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง เพื่ออะไร เพื่ออะไรแล้วก็ใส่กิกกี้ อืม อืม อืมอืม อืมโอ้ยโดนกิกกี้ ไอ้พวกกิกกี้ อืมอืม เอาเต่าอีกแล้ว หนีได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไป เผาเต่าเต่าเผา แช่แข็งเตา โอ้ my โอ้โห มายุ่งกับพวกนี้ไม่ดีนะเนี่ย ไอ้เชี่ย อ้าวใครตาย นั่นไง นั่นไง อืม เป็นเต่าตัวสุดท้ายที่ผมจะสู้ด้วยครับเสียเวลาโคตรๆ สู้ไปแล้วได้อะไรกันฮะสู้ไปแล้วได้อะไรฮะ ท่านผู้ชมเขาอยากดูตัวที่มันเท่กว่านี้นะไม่ใช่นายนะเต่าเขียวเต่าเอ้ย เออโห อะไรเนี่ยวะ อืมไอ้เขียวเต่าโอ้โดน อืม แฮร์รี่ ถ้าเราโจมตีในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาพอดีมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแพรี่ขึ้นนะฮะ และศัตรูก็จะแบบเสียจังหวะนะฮะ โอ้ย ตายซะเถิน ช่วยตายทีเถอะฮะ อืม ตายยังอ่ะเอ้า เลือดทำไมมาเต็มใหม่ กูไปไป ไปแล้วไปแล้ว ลาก่อย โอ้ โอ้ยไปสู้ตัวที่มีสาระกว่านี้ดีกว่า ไปแล้วนะ โอ้โห อือหือ มีแต่มอนที่แบบ ไม่ธรรมดาแถวนี้ ซึ่งรกร้างที่เต็มไปด้วย monster อุ้ยโห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ my โอ้ เออ อะไรอีกหืเอายังมีอีกอืม เอาเถอะครับ อย่ายุ่งกับเขาเลย สู้ไม่จบไม่สิ้นสักทีพวกนี้ ไปและเด้อไม่ต้องตามฉันกลับไป ฮะ อ่ะเจะได้บอกอ่าครับครับ
ไม่เอา ไม่อยากอาบน้ำมาก
อันนี้คือน้องโอนะครับ น้องโอระวังจะแก้ผ้าผ่านหน้ากล้อง
เธอไลฟ์อยู่เหรอ
อ๋อใช่
มีคนดูด้วยเหรอ
ไม่มี ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
แล้วกล้องอยู่ไหนอะ
กล้องอยู่ตรงนั้น
ไหน
แล้วอย่าบัง นี่อะไรเห็นขาตัวเองไหม
ขาเขาสวย
เดี๋ยวมีคนดู
มีปะ
ไม่รู้
ไม่มี ขาเขาสวย
เอาละครับเรากำลังจะข้ามสะพานนี้เราก็จะปิดไลฟ์นี้แล้วนะครับ เป็นสะพานที่แสนยาวไกลฮะเดี๋ยวจะเพิ่มเสียงเพิ่มเพิ่ม โอ้ลมหายใจแห่งบาฮามุต โอ้ โอ้โทโก้อย่าเดินอย่ามองลงไปนะ ห้องห้องห้อง ไหนดูสิ โอ้โหสูงมากเลยฮะ โอเค ไป น่าจะเป็นศัตรูที่ร้ายกาจรอเราอยู่ฮะ แต่มอนที่นี่มีแต่ตัวแข็งๆนะแค่เต่าก็เล่นจนแบบเมื่อยนิ้วนะฮะตะคริวจะกินนิ้วเอา ใครที่ยังไม่เคยเอ่อรู้จักกับซีรีส์ Final Fantasy ครับเป็นเกม อาร์ พี จี นะแต่ว่าภาคนี้ ออกจะเป็นแนวแอคชั่นนะ โอ้นี่มันต้องเป็นเมืองเอสเบียแน่ๆเลยโอเคมียาให้แบบนี้เตรียมตัวบวกแน่นอนนะ โอเคไม่เป็นไร เอาละมาดูความอลังการกันเปิดประตู ฮัลโหล
What do you think, Clive?
คิดว่าไงอะคาย
We're too late.
เรามาช้าเกินไป Who's there? บ้าเอ้ย พวกเขากลายร่างหมดแล้ว เราทำอะไรไม่ได้แล้ว
I wouldn't say nothing.
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรไม่ได้โอเค ไปเลย ไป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  เผาทำลาย มลายสิ้นทุกอินทรีย์ โอ้ ปุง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  โอ้ยเขาเขาจะไป อย่าอย่าไล่เวทอย่าไล่เวทแบบนั้น นี่แน่นี่แน่ ใครใคร ป้าบป้าบป้าบ ชึกเอ้ยมีนก ไป โอ้ โอ้ ไป บาฮามุดที่ใช้ยากนะแต่มัน แต่จะพยายามหาวิธีใช้ให้ได้ฮะ เพราะมันเป็นพระเอกไงเล่าอืมอืม พลังพายุหมุน หมุนใครไม่รู้ อืม อะไรใครมากองกองโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้จะตายเอาจะตายเอา อืม นี่แน่อย่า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  ก็เสียบตูดเสียบตูด อืม เฮ้ย ยังมาอีก โอ้ฉันยัง ฉันว่ามันไม่ไหวแล้วนะใคร ไม่มีคำว่าไม่ไหวแล้วครับ พลังเผาฟินิกซ์โอ้ยตูม มาตัวอะไรฮะ แกเป็นตัวอะไรโอ้ อืม อืม มันไม่ ไม่ ตาย เอามันไหมเอา ส่งมันมา ตัวใหญ่ๆ โอ้แข็งขึงขังแข็งแกร่งน่าดู ว้าว โอเค วู้ฮู้ โอ้ยทูสโล มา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  โอ้ยโห โอ้ย จะตายเอา <laughs> ข้าจะเล่นท่าโอ้ย มึง อืม เอาพอแล้วเลิกเล่นท่าแล้วสิ ดึง เผา ตูม สะใจ วัยรุ่นเออ มึงโอ้ยโอ้ยอืม โอ้ยปิวโอ้คอมโบคอมโบ โอ้ที ปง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  นี่ไง ปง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  เอ้ยพลังปลงปงแรง สลายหายไป งอ โอ้หายใจเหนื่อยหอบ จะมีใครโผล่มาอีกเปล่า
Gav.
แก๊บ
Gav!
แก๊บ
Don't tell me there's more
อย่าบอกนะว่ามันมาเพิ่มอีกเนี่ย โอ้ เวนเอ้ย โอดินมา มาเร็วบัว
Have you come to watch, Odin?
จะมาดูเฉยๆเหรอโอดิน
Bow before Stonehenge.
จงคุกเข่าต่อสโตนเฮลดี
My master awaits you in the capital.
เจ้านายฉันรอเจ้าอยู่ที่เมืองหลวง
Attend in your present state.
โอ้ฉันให้แกผ่านไปไม่ได้หรอกนะอ้าว
How are you going to stop us?
แล้วแกจะหยุดพวกเราได้ไงเล่า ก็ด้วยอย่างนี้ไงเล่า โอ้ ดาบผ่าสวรรค์อะไรเนี่ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ปุ้งโอ้โห อะไรนี่ ดาบ ปราบยักษ์โอ้โหใหญ่มาก นี่มันดาบหรือเปล่า อ้าวกลางเขตอาคมฮะ จัดเวทีให้แล้ว
What did you do?
แกทำอะไรเนี่ย
If the vessel would see the path opened, it has not
เมื่อร่างทรงเห็นทาง เขาก็จะรู้เอง
I shall see when my master's prize is made
อืมงั้น
presentable.
อยากจะรู้ ว่ารางวัลมันคืออะไร ไปแล้วโบอ้าว บ้าเอ้ยอ้าว ไม่นะ อะไรอ่ะ ไปแล้วโบ โอ้ไม่
Uh, Clive.
โอ้ใคร
Would you mind telling me what the fuck just happened?
จะบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อนกกา ไหนกา บินออกไป ตายหมดเลย
Oh, you've got to be.
โอ้บ้าจริง
Supposed to get through that?
โอ้แล้วเราจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ย
We seek the audience with the king.
เราถูกราชาจับตามองอยู่
Majesty wants me to come and ask him.
ราชาของเขาจะต้องบอกให้เขาทำแบบนี้
That is exactly what I'll do.
และบอกสิ่งที่ฉันจะไปทำ
You go practicing your petition.
โอ้
We don't even know where the fucker went. How about
เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหน
think this through, eh?
เราต้องใจเย็นๆแล้วก็คิดหาทางออกนะ อืมใจเย็น
Right.
โอเค โอเคใจเย็นนะคิดหา
Something here we can use.
มันต้องมีบางอย่างที่เราทำได้สิ โอเค บางอย่างในตอนนั้นก็คือเซฟนะฮะ หมดเวลาเล่นแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ใกล้จะถึงบทสรุปของ Clive Rosfield แล้วว่าเขาจะผ่านชะตาของเขาจะมีจุดจบอย่างไรนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในโอกาสหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ